ดื่มแอลกอฮอล์มีผลยังไงกับการลดไขมัน ผมว่าหลายๆคนอ่ะคงเคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้นะว่ามันมีผลยังไงกับการลดไขมัน ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ สิ่งที่จะเจอเลยนะ อันที่หนึ่งนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่นะ มันจะมีแคลอรี่ค่อนข้างสูงครับ พอเรามันมีแคลอรี่ค่อนข้างสูงเนี่ย มันจึงทำให้เราอ่ะมีโอกาสได้รับแคลอรี่ส่วนเกินส่วนเกินในแต่ละวันมากยิ่งขึ้น และร่างกายก็จะไปเก็บไขมันมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ มันจะลดระบบเผาผลาญของร่างกายลง เพราะอะไร เพราะร่างกายพยายามจะกำจัดแอลกอฮอล์ก่อนเลยครับ มันเลยมุ่งเน้นไปที่การย่อยหรือว่าสลายแอลกอฮอล์ทิ้งไปนะครับ แทนที่มันจะไปแบบใช้คาร์โบไฮเดรตใช้ไขมันหรือว่าเผาโปรตีนหรือว่าไขมันดีที่มันกินเข้ามาที่เราเกินเข้ามานะครับ มันเลยมีโอกาสทำให้พลังงานส่วนเกินตรงนั้นที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ มันเก็บสะสมเป็นไขมันมากยิ่งขึ้น อันนี้คือผลทางอ้อมแต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ส่วนที่สามนะครับเพิ่มความอยากอาหาร เวลาเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเราจะเริ่มแบบเฮ้ยอยากกินนู่นอยากกินนี่กินนู่นกินนี่กับก้งกับแก้มเยอะแยะจุกจิกไปหมดนะครับ แล้วมันกินได้แบบต่อเนื่องเรื่อยๆสบายๆทั้งคืนยาวๆแบบเนี้ยนะครับ มันเลยมีโอกาสทำให้เราเกิดแบบเขาเรียกว่าแคลอรี่ส่วนเกินอ่ะเกินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ อันนี้คืออันที่สามนะครับ อันที่สี่นะลดฮอร์โมนเพศครับ โดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนของผู้ชายนะ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ย เวลาเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะ มันจะไปลดฮอร์โมนเพศตรงนี้ลงไปครับ และไอ้ฮอร์โมนเพศตรงนี้ของผู้ชายนะ มันช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันต่ำไป มันจะมีโอกาสที่ทำให้ไขมันเนี่ยไม่ถูกใช้หรือว่าใช้ได้น้อยลงน้อยลงน้อยลง ถ้าดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานานๆนะครับ อันนี้เลยข้อที่แบบ มันเป็นข้อที่แบบไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคนะครับ ส่วนข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้รบกวนการนอนหลับครับ เราส่วนใหญ่เราก็รู้อยู่แล้วเวลาเรานอนนะ ร่างกายมันจะมีกระบวนการ recovery ใช่ไหมซ่อมแซมร่างกายใช่ไหมซึ่งพลังงานตรงนั้นนะที่ใช้ซ่อมแซมร่างกายก็มาจากไขมันเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับทำให้เราหลับไม่สนิทครับ หลับได้ไม่ไม่นานมากพอไม่นับเมานะ หลับแบบไม่สนิทแบบรบกวนการนอนหลับทำให้มันหลับแบบไม่มีคุณภาพนะครับ อันนี้แหละครับคือข้อห้าที่แอลกอฮอล์เนี่ยมันส่งผลกับร่างกายทำให้การลด fat ลดน้ำหนักลดไขมันของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ แล้วส่วนใหญ่คำถามจะตามมาพี่แล้วมันกินไปได้ไหม มันกินได้ครับ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันกินไม่ได้หรอกนะครับ แต่แค่เราต้องรู้ limit ครับ ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหจัดเป็นลังทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคถูกต้องไหมครับ มันควรจะมีทางสายกลางทางที่เราทำให้เราเฮ้ยก้อมแก้มซะหน่อยนึงแล้วกัน ให้แบบมันอยากให้มันหายแบบหายเปรี้ยวปากแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยได้ ไม่ใช่แบบว่าอดอดไปเลย ถ้าอดได้เลยก็ดี มันมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เลยเครียด ก็อย่าไปอดครับ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เปลี่ยนไป อย่าไปหักดิบตัวเอง เดี๋ยวมันจะเครียดแล้วเดี๋ยวมันจะเลิกนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับ แบบหนึ่งหนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่จะได้เลยนะครับ หนึ่ง โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้างนะครับ ไม่อดอาหารนะครับ ไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มกินข้าวนอกบ้านได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ไม่แบบไม่เครียดเอาง่ายๆไม่เครียดนะครับ กินยังไงบ้างผมสอนทั้งหมดนะครับ แบบไม่ต้องคำนวณแคลอรี่ ผมคำนวณเป็นน้ำหนักอาหารให้แล้วกินง่ายๆนะครับ ส่วนที่สองโปรแกรมออกกำลังกายครับ ต้องออกกำลังกายแบบไหนนะครับ อยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้าง ไม่มีอุปกรณ์หรือว่าไม่มีประสบการณ์ต้องทำยังไง ผมสอนใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ จนสามารถดูแลตัวเองได้นะครับสามโปรแกรม cardio ครับ ต้อง cardio แบบไหน กี่นาทีโซนหัวใจคือเท่าไหร่นะครับต่อวันต่ออาทิตย์ต่อเดือนต้องทำยังไงบ้าง ผมสอนหมดแบบ หนึ่ง หนึ่ง แบบ private นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับในคอร์สเทรนเปลี่ยนหุ่น สาม เดือนนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับจะไปถึง สามแสน sub ครับ